บี เอ็ม E หกสิบ ครับ เข้ามาเช็คหัวฉีดครับรถ สี่แสนกิโล คันนี้ทำเสร็จไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะเลื่อนรถออกมาแล้ว เราก็มา test หัวฉีดเบื้องต้นก่อนนะครับว่า มีการไหลกลับเยอะหรือเปล่าบนสายยางนะครับ ตันเลย ว้าวเร็วขนาดนี้ได้ซ่อมแน่นอนครับ ขึ้นมาขนาดนี้เดี๋ยวแจ้งลูกค้าดีกว่าหัวฉีด บี เอ็ม ดูฮะ ล่วงแพทขนาดนี้ครับนี่ครับโอ้โหชะตากรรมเดียวกันกับหลายๆคันนะฮะ มันควรจะต้องนิ่งค้างไว้ครับ นี่มันล่วงเลย รถไม่มีแรงแต่พอไป remap แล้วใช้ได้นะฮะ โอ้โหนี่ฮะดูครับปกติเขาฉีดกันแถวนี้อันนี้ไปฉีดอยู่ตรงนี้ อันนี้น่าจะมาจากความสกปรกหรือเปล่าฉีดสูงไปนะครับควรฉีดต่ำกว่านี้แล้วก็ดูมันออกไม่ค่อยจะนะครับ อ่าตอนนี้เราก็ทำการผ่าหัวฉีด บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับออกมาเป็นชิ้นๆ ทำการเปลี่ยนอะไหล่นะครับดูฮะนี่ครับมีพ่นน้ำด้วยนะฮะหัวฉีด บี เอ็ม ปิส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 ตอนนี้แสดงว่าฉีดดีใช่ไหมฮะฉีดดีนะครับ ก็เดี๋ยว หลังซ่อมเดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูนะฮะอันนี้ครับหลังจากซ่อมนะครับ ต้องนิ่งกริปแบบนี้นะฮะต้องเดินลงช้าๆนะครับ เราเดี๋ยวดูฉีดครับ ถ้าเทียบกับตอนก่อนหน้านี้นะฮะล่วงแป๊ดเลย เสียงใสกว่าเยอะฮะ นะครับตอนนี้ บี เอ็ม ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับก็เทสหัวฉีดเสร็จแล้วนะครับน้ำมันอยู่ในเล้งใกล้เคียงกันหมดนะครับก็ เดี๋ยวไปลองวิ่งดูครับ สวัสดีครับพบกับผมต้อนร้านหัวฉีด BKK กันอีกแล้วนะครับตอนนี้อยู่ในรถ บี เอ็ม E หกสิบ นะครับพบกับพี่เขาได้เลยนะฮะสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับมาจากแถวไหนฮะ
มาจากมีนบุรีครับ
มินบุรีวันนี้เอา E หกสิบ มาทำอะไรพี่มันเป็นอะไรมา
เอามาทำหัวฉีดใช้มานานแล้ว
ครับอยากเช็ค
สี่แสนโลอยากเช็ค
อ๋อ
เช็คหัวฉีดดู
เป็นไงล่ะ
ดีดีดี อัตราเร่งดีขึ้น
ครับผมพอทำเสร็จแล้วดีนะ
ควันไม่ดำ ควันไม่ดำควันไม่ดำควันหายดำเลย
ควันไม่ดำแล้วครับ ก็คันนี้นะ ถอดฉีดออกมาเห็นเห็นเอ่อท่อไหลกลับนะครับค่อนข้างจะเร็วแต่ว่าพี่เขาอะต้องการแค่มาเช็คระยะว่ามันสี่แสน แต่ว่าผมก็เห็นแล้วผมก็เลยบอกว่า พี่อาการนี้ถ้าถอดได้ซ่อมแน่นอน นะพี่เขาเลยบอกว่าจัดไปมาแล้วนี่จัดให้ครับซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะฮะตอนนี้ออกมาลอง ออกตัวเป็นไงพี่เมื่อกี้
ดีดีครับดี
นะแต่รถพี่ก็
ดีกว่าเดิมเยอะ
ดีกว่าเดิมเยอะโอ้โห รถพี่เขามี remap ด้วยนะครับมันก็จะแรงแบบดึงแบบ ดึงจนผมงงอ่ะ โคตรแรงเริ่มอยากได้อีกแล้วเริ่มเสี้ยนอีกแล้วกิเลสมาอีกแล้ว <laughs> ก่อนหน้ามันก็วิ่งปกติครับพี่
วิ่งปกติฮะ แต่ว่าอยากเอามาเช็คระยะเฉย
ครับ ครับ แต่ว่าในความปกติในความชินของเรานั้น มันก็ยังมีอีกนิดนึงที่มันสามารถให้มันสมบูรณ์แบบได้อีก นะครับตอนนี้ใช้ได้แล้วพี่เนาะ
ๆดีดีครับดีดีกว่าเดิมฮะ ดีกว่าเดิม
คันเร่งอะคันเร่งนิ่ม
มันเร่งเบาขึ้นเบาขึ้น
คันเร่งเบา แล้วออกตัวเป็นไง
ออกตัวดีขึ้น ไม่รอรอบ
ครับ
เสียงเครื่องก็เงียบขึ้น
อ่าเสียงเครื่องเงียบอันนี้หลายคนน่าจะชอบนะครับตรงเสียงเครื่องเงียบลงนะฮะ ก็ขอบคุณพี่นะครับ
ครับผม
มีอะไรฝากพี่ๆเพื่อนๆในกลุ่ม บี เอ็ม ไหมฮะ
ถ้ารถอายุเยอะๆก็เอามาลองเช็คดูสักทีก็ดีเหมือนกันนะครับ
อ๋อครับผม
วิ่งขึ้นเยอะ
ครับ
ช่วงน้ำมันแพงๆอย่างนี้
ใช่ประหยัดน้ำมันลงด้วยพี่ทำเสร็จ
ต้องเอาไปลอง
ครับเออแล้วถามหน่อยพี่ remap มาเนี่ยมันประหยัดน้ำมันขึ้นไหมพี่รู้รู้สึกไหม
อ่าประหยัดประหยัดลา remap ขึ้นมาประหยัดขึ้น
ประหยัดขึ้นแล้วก็แรงขึ้นด้วย
อ่า อ่าไม่อืด
ไม่อืดนะครับกระชุ่มกระชวย ก็พี่ๆนะครับที่ใช้รถ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับหรือว่ารถหัวฉีดสงสัยว่าหัวฉีดมีปัญหาหรืออยากเช็คนะครับติดต่อสอบถามได้เลยนะครับเออรบกวนโทรมานะครับ inbox inbox ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ตอบเอ้ย inbox ได้ตอบบ้างนะครับแล้วก็ ครับมาได้เลยครับไม่ต้องจองคิวงานไม่ได้เยอะอย่างที่คิดแต่โทรมาก่อนนะก็ดีนะสวัสดีครับ